สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ นั่งคุย Warhammer ครับ เหมือนเดิม กลับมากันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เอาตรงๆว่าคลิปวันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนการบอกข่าวสารซะมากกว่าในการที่มันจะเป็น in detail เพราะว่าเห็นปุ๊บแล้วก็เลยเออน่าจะแบบบางคนไม่ได้เข้าไปดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวของ ตัวของ Warhammer เนี่ยเขาจะแจ้งข่าวสารหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็มันไม่ได้แจ้งข้างหน้ามันแจ้งอยู่ใน community ซึ่งมันจะรวมทุกอย่างของ Warhammer เลยอย่างที่เห็น โฟร์ตี้ เค Age of Sigmar Horus Eldrazi Old World Black Library Kill Team Necromunda อะไรพวกเนี้ย มันจะโผล่มาอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องมานั่งอ่านเขาจะลงเขาเรียกว่าอะไรดีเขาจะลงรายละเอียดให้ทุกๆวันมันจะมีเกือบทุกวันแหละมีนู่นมีนั่นมีนี่นะครับคือถ้าจะตามข่าวสารจริงๆทุกอันตรงนี้นะครับหรือว่าจะเจาะแบบเราอยากฟังนี้ก็ได้นะครับจริงๆวันนี้มันจะเป็นเรื่องของการปรับแต้ม ล่าสุดมีการปรับแต้มโผล่ออกมาครับมีการ balance แต้มใหม่ซึ่งเอาจริงๆพูดตรงๆเลยนะส่วนตัวไม่ได้เล่นในทัพพวกนี้เท่าไหร่แต่เคยเจอแค่ทัพเดียวในนี้แต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นการเอามาเพื่อแบบ เหมือนแบบเออแบบ มามาประกาศแจ้งให้ทราบดีกว่านะครับเหมือนการทำข่าวแล้วกันนะจะไม่ต้องซีเรียสกันในในวันนี้นะครับถ้าไปผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแต่หลักๆจะมาให้ดูแล้วก็หลังนี้ถ้ามันมีการปรับ balance อะไรอีกไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็คงจะเอามานั่งคุยกันบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ ถึง errata text อะไรพวกนี้ก็คงจะเป็นเฉพาะทัพจริงๆนะครับโอเค อันดับแรกก่อนครับอันนี้เป็นอันที่เคยเจอแค่อันเดียวเท่าที่จำได้แล้วก็เอ่อมีการปรับปรับและปรับหนักมากก็คือตัวของ Imperium Knight Imperium Knight ครับหรือว่าเรียกเรียกว่า Knight นั่นแหละ Im Knight นั่นแหละ มีการปรับแต้มและปรับขึ้นหมดเลย นะครับปรับขึ้นหมดเลยนะครับ Armiger อย่างเงี้ยตัวของ High High อะไรวะ High ไอ Hell High Valen High Valen เหรอนะครับขึ้นมาสิบแต้มอ่านชื่อผิดขออภัยนะไม่ไม่ค่อยถนัดอ่านชื่อเท่าไหร่เร็กขึ้นมาสามสิบห้าแต้มครับของเก่านี่ สองอ่าสามร้อยน่าจะสามร้อยแปดสิบน่าจะดูจากแต้มเก่าว่าบวกมาสามสิบห้าขึ้นมาเยอะพอสมควรแคทเธอรีนขึ้นมาสิบห้าแต้ม นะ Crusader สามสิบเนี่ยฝั่ง Crusader ลงมาเนี่ย Crusader เออร์ลาดเออร์ลาดการเกาเลสเหรอมาลาดิน เพอร์เซกเตอร์นะครับ อันเนี้ยขึ้นมาตัวสามสิบหมดเลยเท่ากันหมดเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเอา Crusader ไม่เท่า Crusader Crusader เยอะสุด Crusader เป็นสามร้อย เก้าสิบห้านะแล้วก็มี Verland สี่ร้อยสิบอันนี้ก็เยอะนะครับ Warden อันนี้สามร้อยแปดสิบห้าแล้วก็รวมไปถึง Knight ที่เหมือนไอ้กล่องมันจะอยู่ในพวกกล่อง Horus อย่างเงี้ย Knight พวกจำได้ว่ามันมี Knight Lancer นะครับ Caritas Lancer เนี่ยพวก Caritas เนี่ยก็ขึ้นมาตัวละสามสี่สิบสามสี่สิบหมดเลยนะครับก็เป็นผลจากว่าก่อนหน้านี้พี่แกก็ค่อนข้างเก่งเท่าที่ได้ยินเขาคุยคุยกันมานะครับแล้วก็คนนิยมเล่นเยอะนะและจริงๆช่วงที่มันปรับลดแต้มไปตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มีการ errata เรื่องของ toughness เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย แมตโตก็ไปลองเล่นมาแล้วก็คือมันก็เก่งจริงๆแหละแล้วก็เป็นการเหมือน nerf nerf หนักระดับหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งก็เข้าใจได้แหละเพราะว่า คนมันเอามาเล่นเยอะอะไรที่เล่นเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะการ์ดหรือจะอะไรก็ตามมันต้องมีการแบบจำกัดแต่เขาก็ไม่ได้แบนว่าห้ามใช้อะเนาะในระดับโมเดล ก็แค่ดันแต้มให้มันสูงขึ้นคนอาจจะใช้มากใช้น้อยคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นในช่วงนี้ก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละเอาจริงๆนะครับก็รอติดตามกันแต่ว่าเนี่ยล่าสุดแดงทั้งกระดานนะแล้วก็อันนี้ก็ส่งให้พี่ที่เล่นด้วยกันดูโอ้โหเฮียแม่งแดงทั้งกระดานเลยนะครับต่อมาที่โดน errata อีกนะครับก็จะมีไอ้ไม่โดน errata โดนปรับแต้มอีกนะครับมี Death Guard นะครับ Death Guard ก็ขึ้นไปเยอะครับนะก็เนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วก็ไม่มีตัวไหนปรับลดเลยนะมีแต่ปรับขึ้นอย่างเดียวนะครับ นะอะไรมันชื่ออะไรนะพัด เนี่ยตัวนี้ขึ้นมาสิบห้าแต้มนะครับเดด Death Hound Terminator อันนี้ขึ้นมาบวกยี่สิบแต้ม หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ หกตัวทำไมมันดูถูกกว่าไอ้นี่วะเออมันดูราคามันถูกกว่าสามตัววะเออช่างมัน นะนะบัตรโดมอันนี้น่าจะตัวโดนบัตรโดนก็ ไอ้โบโดนก็ขึ้นมาสิบแต้มนะ Death Guard หลังๆก็มาแรงครับ detachment มันดี นะบ้านบ้านมันดีระดับหนึ่งเหมาะกับการเล่นก็โดนปรับ แต่อันเนี้ยมันปรับเห็นนิดๆหน่อยๆเงี้ยเอาจริงๆโดนก็ถือว่าโดนเยอะเพราะว่าถ้าเป็น Knight อ่ะตัวมันใหญ่ไงมันใส่ตัวเดียวอันนี้มันใส่แบบหลายตัวได้ก็โดนปรับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับนะอันนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนเราไม่ได้เล่นเราก็จะพูดอะไรขนาดนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่โดนก็จะเป็น Chaos Knight Chaos Knight นี่ก็ของก็เพิ่งออกกันไปเนาะนะครับไอ้ที่มันเป็นตัว War Dog ยกกล่องนะครับ War Dog ก็โดนปรับกันกระหน่ำเหมือนกันครับเนี่ยตัว War Dog นี่ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับแล้วก็ใส่มาแน่นๆเลยครับพวก Knight อ่ะเนี่ยนะ Abominate เนาะนะครับนะพวกนี้โดนปรับกันพอๆกับ Imp Knight Chaos Knight ก็โดนเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ League of Votann อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเพิ่งออกกล่องมา ตัว League of Votann เนี่ยมันจะเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าของมันเพิ่งออกมา มันก็จะเพิ่มเพิ่มลดลดของเก่าของใหม่เพื่อให้เข้ากับการเล่นในแบบอะไรใหม่ของมันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการ errata แบบ ไม่ได้เปิด errata ดิเป็นการปรับแต้มแบบเบาๆนะครับ มีสี่ทัพที่โดนในรอบนี้เท่าที่เช็คมานะ มีสี่ทัพที่โดนถ้าขาดตกบกพร่องไงต้องขออภัยด้วยนะยังไงถ้า พูดได้มากสุดก็คงเป็น Knight เพราะว่า Knight เอาจริงๆ หลังๆมา Knight เก่ง แล้วก็ถึงจะปรับลดอะไรบางอย่างมา ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเก่งอยู่ดี เออ ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ลด ตัวของแต้มมันลงมาเยอะ อ่าไม่ใช่ลดลดจำนวนตัวที่ใส่ได้ไปจริงๆ น่าจะสักหนึ่งตัว ตัวเล็กอย่างพวก Armiger อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลดจำนวนตัวให้มันลดลงไปหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าล่าสุดที่ไปเล่นมาอย่างเจอ Knight สามตัว Knight สองตัว Armiger เดินกันเป็นไก่เลยเดินกันดกเต็มสนามเลย แล้วแต่ละตัวถ้ามันไม่ได้เล่นทัพยิงอ่ะ มันลุม Armiger ไม่ค่อยตายหรอกเพราะว่ามันเป็นพวก toughness สูงๆมันเป็นหุ่นนะนะมันไปเข้าไปฟันที Armiger กว่าจะตายยาก นอกจากคุณจะมีแบบเป็นทัพยิงที่ดีนะสำหรับ Marine นะสำหรับ Marine เป็นทัพยิงที่ดีที่แบบยิง Armiger แตก หรือแบบว่ามีปืนใหญ่ใหญ่ระดับหนึ่งที่ไว้ยิงสู้กับพวกนี้ได้อะไรเงี้ยเออไม่งั้นยิงยาก อันนี้แค่ Armiger ที่เป็นหุ่นเล็กนะ มันยังไม่รวมถึงพวก Rex พวก Catterlane อะไรพวกนี้ที่ แน่นอนระดับการสู้มันคือรถถังยิงกันอะ มันต้องมันต้องเป็นทรงนั้นอะถ้าไม่ใช่อย่างนั้นคือเล่นยากในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งให้ทราบกันนะครับ ใครเล่นสี่ไอ้สามทับหลักๆ นี้อยู่ที่โดนปรับแต้มขึ้นนี้ก็ แอบเสียใจด้วยนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็ลง <laughs> มันขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติ ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ